สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับฟ้า Littlefahsai อีกแล้วนะคะ จะบอกว่าผ่านไปเร็วมากแป๊บๆก็คือจะเข้าเดือนเมษาแล้วนะคะ ก็จะเป็นในช่วงของฤดูร้อนนั่นเองนะคะ
ฟ้าก็มีโอกาสได้ลองสกินแคร์
บ้างนะคะ ก็มีตัวใหม่บ้างตัวเก่าบ้างนะคะ
แต่อยากจะมาแนะนำตัวหนึ่งค่ะทุกคนคือจะบอกว่าลองใช้แล้วรู้สึกว่าประทับใจอะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมาก นี่เลยนะคะ ตัวนี้เป็นสกินแคร์ตัวใหม่ของ Sulwhasoo ค่ะ Sulwhasoo Concentrate Ginseng Rescue Ampoule นะคะแต่จะบอกตอนเห็นภาพ ad ครั้งแรกนะคะ คือฟ้ารู้สึกแบบ
อยากใช้มากคือหน้าตาเขาดูแบบพรีเมียมดูแบบเฮ้ยน่าจะเป็นสกินแคร์ที่แบบเข้มข้นอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วแพ็กเกจนะคะก็มีความแบบน่าใช้นะคะ ซึ่งน้องเขานะคะก็คือเป็นแอมพูนะคะ ซึ่งแอมพูนะคะเขาก็จะมีความเข้มข้นกว่าพวกเซรั่มอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีความแบบว่าสดใหม่นะ หลักๆตัวนี้นะคะเขาก็จะมีสารสกัดจากโสมนะ ซึ่งจะช่วยเรื่องริ้วรอย เรื่องความหย่อนคล้อย แล้วก็ความยืดหยุ่นของผิวนะคะ ที่สำคัญเลยสามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ ซึ่งน้องเขาสามารถช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆ ที่เราพบเจอในแต่ละวันได้ด้วยนะคะ นี่นะคะหน้าตาเขาจะเป็นขวดน่ารักปุกปิกแบบนี้เลยนะคะอ้วนกลมนะ ซึ่งฝานะคะเขาจะเป็นแบบว่า dropper แบบนี้นะคะปลอดภัยอย่างดีนะคะ อากาศเนี่ยก็คือไม่สามารถเข้าได้แน่นอนนะ ก็ก่อนใช้นะคะเขาจะไม่ได้หน้าตาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกนะทุกคนเขาจะเป็นเหมือนน้ำใสๆนะ ซึ่งตรงนี้นะคะเขาสามารถแบบหมุนได้ค่ะทุกคน ซึ่งก่อนใช้นะคะ เราจะต้องผสมตัวแอมพู Ginsengnomics ให้เข้ากับ ginseng berry ที่เข้มข้นนะคะ ให้รวมเป็นเนื้อเดียวกันก่อน ก็คือจะบอกว่าบิดเกลียวง่าย ๆเลยนะคะ ตอนแรกเขาจะมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เราก็บิด ปึ๊กปึ๊กนี่นะคะ ก็จะมีตัว ginseng berry สีชมพูส้มๆเนี้ยเข้าไปผสมนะคะ แล้วเราก็เขย่านะคะ ให้น้องเขาแบบเข้ากันนะคะ จากนั้นแล้วก็คือสามารถใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งวิธีการนี้นะคะก็จะช่วยทำให้แอมพูของเราเนี่ยมีความสดใหม่อยู่เสมอนะ แล้วเนื้อของเขานะคะ ทุกคนจะบอกว่าฟ้าว้าว Amazing มาก คือน้องเขามีความแบบบางเบามากอะทุกคน เนื้อจะเป็นแบบน้ำๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกแบบไหลเยิ้มนะ นี่นะทุกคนซึมสู่ผิวดีมาก แล้วก็ไม่เหนียวหนักผิวเลยนะ หลังใช้เนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าผิวด้านที่ทาเนี่ยมันมีความแบบชุ่มชื้น แล้วก็มีความว่าเล่นแสงกว่าฝั่งที่ไม่ทานะคะเดี๋ยวฟ้าแบบเทียบให้ดูนะ ฝั่งนี้คือฝั่งที่ทานะ จะรู้สึกได้เลยว่าผิวมันมีความแบบเย็นๆลื่นๆนะ ส่วนฝั่งที่แบบเป็นเนื้อสัมผัสฟ้าโล่งๆเนี่ยฟ้าก็รู้สึกว่าผิวมันแห้งๆนะคะ แล้วก็อันเนี้ยคือใช้แล้วก็คือชุ่มชื้นตลอดทั้งวันด้วยนะ คือตื่นมามีความแบบหน้านุ่มอะทุกคน คือฟ้ายังสัมผัสได้เลยว่าหน้ายังมีตัวแอมพูเคลือบไว้อยู่อะคือแบบชอบตรงนี้มาก ส่วนวิธีการใช้นะคะก็คือง่ายๆเลยนะ พอเราล้างหน้าทำความสะอาดหน้าเสร็จแล้วเนาะเราลงหลังจากที่เช็ดโทนเนอร์เลยนะคะ เวลาที่ฟ้าลองสกินแคร์ใหม่ๆเนี่ย ฟ้าจะลงเป็นตัวแรกๆเลยของการลงสกินแคร์นะคะ เวลาใช้ก็คือจะใช้ไม่เยอะมากนะคะหยดสองหยดให้ทั่วหน้าก็คือกำลังดีแล้วนะคะ นอกจากนี้ก็คือต้องทาคอด้วยนะทุกคน เพราะว่าคอเราเนี่ยมันก็ต้องการความแบบดูแลเรื่องริ้วรอยก็สำคัญ เพราะว่าตรงคอเนี่ยมันจะมีพวกชั้นพับอะไรอย่างเงี้ย เนื้อเขาจะบอกว่าซึมดีมากเห็นไหมทุกคน คือไม่ต้องเกลี่ยเยอะนะคะ แล้วก็มีความซึมสู่ผิวไปแล้วที่สำคัญคือ ไม่เหนียวหนักผิวเลย ไม่ทิ้งความมันไม่ทิ้งความเหนอะหนะใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้นะคะฟ้าใช้มาประมาณอาทิตย์กว่าเกือบจะสองอาทิตย์แล้วคือน้องเขายังไม่ค่อยดูลดลงไปเลยนะ แต่ว่าคือใช้จริงๆนะสัมผัสแรกที่รู้ได้เลยรู้สึกว่าผิวนุ่มมาก แล้วผิวมีความแบบว่า
ตึงๆ เต่งๆอ่ะบอกไม่ถูก มันน่าจะช่วยเรื่องแบบสร้างความยืดหยุ่นให้กับผิวด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บวกกับการที่ฟ้าเป็นคนที่พักผ่อนน้อยนอนน้อยมีเวลานอนน้อยใช้ชีวิตกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เพราะว่า
ตื่นมาเรารู้สึกว่าหน้ามีความเด้งฟูนะคะ ไม่รู้สึกว่าดูเหี่ยวดูอิดโรยใดๆนะคะ
แล้วที่สำคัญเลยก็คือเวลาที่ฟ้าไปกดสิวทุกคน เวลาหลังจากที่เรากดสิวเนี่ย เราจะรู้สึกได้เลยว่าหน้าเรามันจะมีรอยแดงหลังจากการกดสิว มันจะเป็นแดงแบบเห็นได้ชัดเลย พอกลับบ้านไปปุ๊บฟ้าก็คือจะแบบ
ล้างหน้าให้สะอาดปุ๊บแล้วก็เอาตัวนั้นอะมาทาบริเวณรอยแดงคือผ่านไปประมาณแบบชั่วโมงสองชั่วโมงฟ้ารู้สึกว่ารอยแดงมันลดลงแล้วคือมันเห็นผลแบบทันตาเลยนะความรู้สึกฟ้านะที่ฟ้าแบบพบเจอนะ
ผิวมีความเนียนขึ้นแล้วก็มีความเด้งคือรู้สึกได้เลยว่าเด้งเวลาที่เราตื่นมาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนผิวได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนเรื่องพวกรอยดำนะคะฟ้ารู้สึกว่ามีความลดลงแต่ก็ไม่ได้รู้สึกชัดมาก แต่น้องเขาก็มีความลดลงคือก่อนหน้านี้ฟ้าจะมีรอยดำจากสิวตรงเนี้ยเยอะมากคือหลังจากกดสิวมันจะมีรอยแดงก็จริงแต่ว่าพอรอยแดงหายไปปุ๊บมันก็จะทิ้งรอยดำใช่ปะรอยดำเขาก็มีความว่าจางลงเร็วขึ้นนะคะ ผิวตรงรอยดำเนี่ยก็มีความว่าแข็งแรงขึ้นนะปกติบางคนกดสิวแล้วมันมีความอักเสบใช่ป่ะแต่ตัวนี้คือใช้แล้วผิวตรงนี้มีความว่าแข็งแรงไม่ไม่มีการเกิดสิวเพิ่มเติมนะคะ คือรู้สึกได้เลยคือก่อนหน้านี้ตรงนี้ฟ้าแบบสิวขึ้นเยอะมาก แล้วก็ผดตรงหน้าคือเยอะมาก ส่วนอีกทิปหนึ่งนะคะที่น่าสนใจแล้วก็อยากแนะนำนะคะสำหรับใครที่กังวลกับเรื่องปัญหาผิวมากๆแล้วอยากลองใช้นะฟ้าแนะนำว่าให้ใช้เช้าเย็นเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาไม่เหนียวเหนอะหนะและที่สำคัญคืออยากให้ใช้ขวดนึงเนี่ยหมดภายในสามสัปดาห์นะคะเพราะว่าตัวแอมพูเขาค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพเข้มข้นนะถ้าเราทิ้งไว้นานโดนแสงโดนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้ประสิทธิภาพเสื่อมลงขวดแรกแนะนำว่าให้ใช้แบบจัดเต็มก่อนให้ผิวเรามีความคุ้นเคยกับสกินแคร์ก่อนนะก็อยากมาสรุปสั้นๆเลยนะคะสำหรับใครที่เล็งตัวนี้อยู่หรือว่าใครมีความสนใจตัวนี้อยู่นะคะ ตัวนี้เหมาะกับใครฟ้าว่าเหมาะกับคนที่ต้องการกู้ผิวดูแลผิวนะคะ อยากให้ผิวแบบเด้งเนียนกระชับสดใสขึ้นดูแบบมีชีวิตชีวา
ใครที่แบบมีปัญหาผิวไม่สม่ำเสมอ เฮ้ยหน้าตรงนี้ฉันคล้ำหน้าตรงนี้ฉันขาว ตรงนี้ฉันมีรอยดำ
ฟ้าว่าน่าจะช่วยน่าจะตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าเขาทำให้ผิวเรามีความแข็งแรงอิ่มฟูมากขึ้น หรือใครที่มีรูขุมขนตรงหน้าแก้มเยอะๆ ตัวนี้ก็คือสามารถช่วยได้นะคะ ส่วนเรื่องริ้วรอยฟ้าว่าวัยอย่างเราก็ต้องป้องกันริ้วรอยก่อนวัยเนาะจริงๆไม่ต้องอายุแบบเริ่ม สามสิบ ค่อยมากังวล คือฟ้าว่าการที่เราป้องกันไว้ก่อนที่เราจะ สามสิบ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ ยี่สิบ ต้นๆก็คือสามารถใช้ได้แล้วนะคะ ริ้วรอยเป็นอะไรที่แบบว่าสาวๆยุคนี้ก็น่าจะต้องหันมาสนใจนะ เพราะว่าอันนี้ก็คือมันช่วยหลักๆ คือช่วยเรื่องริ้วรอยเนาะสารสกัดจากโสมเกาหลีอะไรอย่างนี้นะคะจะบอกว่าฟ้าก็คือเป็นคนที่ love สกินแคร์ของ Sulwhasoo แล้วก็ผิวหน้าเนี่ยถูกกับ Sulwhasoo อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์
ก็รู้สึกว่าผิวแบบผิวเด้งดึงอะผิวเด็กอีกครั้ง รู้สึกว่าผิวไม่ค่อยโทรมแล้วแบบ happy กับผิวมากนะคะ
ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ตอนนี้เขาก็มีวางขายที่เคาน์เตอร์ Sulwhasoo แล้วนะคะ ก็ลองไปดูกันได้ทุกสาขา หรือถ้าใครแบบไม่อยากไปที่เคาน์เตอร์ตอนนี้ก็คือมีช่องทางออนไลน์นะคะ ใน ไลน์ แอด Sulwhasoo Thailand นะคะ หรือว่า Shopee Lazada ก็มีนะคะ
ตัวนี้ราคา สาม
พันแปดร้อย บาทนะคะ ขนาด ยี่สิบ กรัมค่ะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ ถ้าให้เทียบเรื่องความคุณภาพนะคะฟ้าว่าราคาเท่านี้คือเป็นราคาที่เหมาะสมมากๆนะคะ ก็ถ้าใครมีงบประมาณก็อยากให้ลองไปใช้นะ ใครมีคำถามตรงไหนสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะฟ้าต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ